สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับเซลท็อปนะฮะจากบริษัทต้องเจริญยนต์ จำกัดนะครับรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้าตัว Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง มิตรนะฮะรถโฉมปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับวันนี้นะฮะเรามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกับเจ้าตัวนี้แล้วนะฮะรถสวยๆเดิมๆเจ้าของเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยแถมไมล์น้อยอีกต่างหากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่างๆของเจ้ารถคันนี้นะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนแรกก่อนเลยนะครับด้านหน้าของเจ้ารถคันนี้นะฮะ Toyota Yaris ตัวนี้นะครับตัวไฟนะครับจะเป็นแบบ Halogen Multi Reflector นะครับแล้วก็มีชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็ตัดเส้นสายด้วยแบบโครเมียมนะครับตรงนี้นะฮะ ต่อมานะครับตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับผมแม็กสวยๆเลยคันนี้นะฮะเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับรัดด้วยยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับแม็กสวยนะฮะแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างของกระจกมองข้างมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของประตูนะฮะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตกแต่งตัวเบ้ามือจับให้ตรงนี้นะฮะกันรอยนะครับผม ด้านล่างนะฮะตรงนี้จะมีสเกิร์ตให้นะครับตกแต่งมาด้วยสเกิร์ตด้านข้างนะครับเป็นของ บี เอ็ม Sport นะฮะเป็นรุ่นของ บี เอ็ม Sport นะฮะตัวนี้นะครับผมต่อมานะฮะเดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังของเจ้าตัวนี้กันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับกว้างไหมสวยไหมนะครับเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนท้ายของเจ้า Ativ ตัวนี้นะครับในส่วนของไฟท้ายนะฮะตัวไฟไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับส่วนไฟ เลี้ยวกับไฟถอยนะฮะจะเป็นแบบฮาโลเจนอยู่นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Yaris Ativ ตรงนี้นะครับในส่วนท้ายนะฮะก็มีสเกิร์ตหลังมาให้นะครับแล้วก็มีตัวท่อนะฮะเป็นท่อคู่นะครับผม ตกแต่งมาแล้วสวยๆเลยนะครับคันนี้ ในส่วน เสาครับเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามตรงนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับผมในส่วนท้ายนะฮะกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะฮะด้านหลังสามารถกดเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับผม เดี๋ยวผมมาพามาดูนะฮะในส่วนท้ายนะครับของเจ้าคันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เรามาดูด้านหลังของเจ้าคันนี้นะครับ ความเดิมนะฮะนี่รอยตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะฮะ ด้านหลังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรอยตะเข็บพวกนี้ของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับสวยๆเลยนะฮะ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ตัวนี้มีชุดซ่อมนะฮะยางอะไหล่มาให้นะครับตัวนี้นะฮะ อ่าหลังๆนะฮะรถใหม่ๆนะฮะรุ่นหลังๆตัวนี้จะไม่ค่อยมียางอะไหล่มาให้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะครับแล้วก็เป็นไฟสองป้ายตรงนี้นะฮะ ตกแต่งมาแล้วสวยๆเลยนะครับนี่มีสเกิร์ตหลังแบบท่อคู่นะฮะเป็นของ บี เอ็ม Sport นะครับตรงนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวเรา ไปดูภายในของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ ต่อมานะฮะเรามาอยู่ในส่วนของภายในนะครับของเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับภายในคันนี้จะเป็นสีดำเกือบทั้งหมดนะฮะในส่วนของคอนโซลนะครับก็จะตัดด้วยเส้นสายที่เป็นสีโครเมียมตรงนี้นะฮะ อ่าออปชันตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเลยก็จะเป็นตัวเครื่องเสียงนะครับก็เป็นแบบจอ ดี วี ดี แบบทัชสกรีนนะครับผมแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมคันนี้นะฮะในส่วนของพวงมาลัยนะครับจากที่ได้ลองสัมผัสลองจับดูแล้วนะฮะค่อนข้างถนัดมือนะครับเต็มมือดีนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านเช่นเดิมนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบ multifunction นะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนเลขไมล์นะฮะคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะฮะไมล์น้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ในส่วนของเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับแล้วก็ ยางปูพื้นนะฮะตัวนี้เป็นของเดิมโรงงานเช่นกันนะฮะมี สัญลักษณ์ Yaris นะครับตัวนี้นะฮะในส่วนของระบบกระจกนะฮะตัวนี้กระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะฮะก็กระจกพับ เก็บแบบไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้นะฮะสวยๆเลย นะครับผม ในส่วนของเพดานนะฮะก็ยังสวยอยู่ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี่ไฟเก๋งนะฮะติดใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของการนั่งนะฮะนั่งของอ่าฝั่งคนขับนะครับก็ ถือว่า ไม่เล็กจนเกินไปนะฮะขนาดกำลังดีนะครับตอนนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับก็ยังมี ระยะห่างด้านบนอยู่นะฮะไม่อึดอัดนะครับเหมาะนั่งสบายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์สวยไหมรถเดิมไหมมีรอยแกะอะไรตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยครับ อ่าเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันนะครับ ความเดิมของรถคันนี้นะฮะอันดับแรกเลยที่จะพาดูทุกครั้งนะครับก็คือหัวน็อตฝากระโปรงนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับคานเดิมนะฮะ หัวน็อตนี่ไม่เคยมีการแกะขันทำสีมาก่อนนะครับ เดิมมากๆฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ ให้ดูเลยนะครับนี่ สัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้ยังมีอยู่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับเป็นแบบสี่สูบนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะฮะไม่มีรอยขันน็อตเลยนะครับนี่ หัวน็อตไม่มีรอยแกะขันนะครับเครื่องยนต์ไม่เคยมีการซ่อมนะครับผม สีติ๊กน็อตต่างๆยังอยู่ครบตามตำแหน่งเดิมแน่นอนนะฮะสีของตำแหน่งท่อของเหลวต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมตามตำแหน่งเดิมนะครับ แม้แต่แบตเตอรี่เนี่ยยังไม่มีรอยขันเลยนะครับรถคันนี้เดิมๆแน่นอนจากโรงงานนะครับผมการันตีคุณภาพเลยนะฮะ ใครที่มองหาอยู่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง มิตรรถโฉมปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะขอเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม รถคันนี้สวยสดเดิมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ รถไมล์น้อยนะฮะ สามหมื่น กิโลนะครับไมล์แท้นะครับเช็คศูนย์ได้เลยนะครับแถมเจ้าของเดียวนะฮะ รถคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับและเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ เก้า สอง สาม นะครับก็สามารถแอดไลน์หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้นะฮะเรามีบริการนะครับทำเอกสารทำสัญญานะครับและพร้อมส่งมอบรถให้ลูกค้าฟรีถึงที่บ้านทั่วประเทศนะครับขอย้ำนะฮะทั่วประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการถึงที่เลยนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะฮะค้าขายอาชีพอิสระนะฮะหรือว่าพนักงานรับเงินสดรับเงินเดือนอย่างนี้ครับได้หมดนะฮะตอนนี้นะครับไฟแนนซ์เขาเริ่มเอื้ออำนวยให้ทุกอาชีพแล้วนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ